สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าคอมิก Supergirl Woman of Tomorrow part ที่ ห้า กันนะครับ จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ ก่อนจะไปรับฟังนะครับ ก็ขอฝากอะไรนิดนึงหน่อยครับ นั่นก็คือช่องของเราเนี่ยมีเพจด้วยนะครับ ชื่อเดียวกับชื่อช่องเลย ชื่อ GoGo Paradise Hero นะครับ ฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องของเรานะครับสามารถส่ง Super Thanks Super Gift Super Sticker ได้แล้วนะครับผม ใครอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถส่งมาได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผม และถ้าอยากสนับสนุนผมก็สามารถ donate มาตามรูปภาพได้เลย ขอบคุณมากครับผม รูทีไม่ได้พบอาชญากรเครมแห่งเนินเหลืองอีกเลย นับตั้งแต่วันที่เขาใช้ส้นเท้ากระหน่ำใส่รูที ขณะคืบคลานหนีขึ้นจรวดของ Supergirl และบัดนี้หลังจากการรอคอยยาวนานหลายเดือน หลังจากการเดินทางข้ามกาแล็กซี่นับไม่ถ้วน เขาก็ปรากฏตัวอีกครั้ง เบื้องหน้ารูที รายล้อมด้วยร่างอันถูกย่ำยีของผู้บริสุทธิ์และผู้ไร้ความผิด เมื่อเราเข้าใกล้ในวันนั้น มีของเหลวขมประล้นขึ้นมาในลำคอ เป็นความรู้สึกที่รูทีไม่เคยประสบมาก่อน รสแสบขมนั้นหลอกหลอนรูทีนมาจนถึงวันนี้ มันคือรสชาติของความว่างเปล่า ของการใช้ชีวิตในแต่ละวัน โดยรู้สึกลงไปในหัวใจและวิญญาณว่า วันนั้นช่วงเวลานั้นต้องการการอยู่เคียงข้างของบิดา และในขณะเดียวกันก็รู้ลึกลงไปเช่นกันว่า คุณจะใช้ชีวิตผ่านวันนั้น ผ่านช่วงเวลานั้น อย่างที่คุณจะต้องทำตลอดไป เพียงลำพัง อย่างไรก็ตาม เวลาที่รูทีได้อยู่ต่อหน้าเครมนั้นสั้นนัก เพราะทันทีที่เขาอยู่ในระยะเอื้อม เขาก็คว้าลูกกลมของมอร์ดูออกมา Supergirl อุทานด้วยความตกใจ นางรับรู้ได้ในทันทีว่านั่นคือเวทมนต์ และเป็นสิ่งที่นางไม่อาจต้านทานได้ ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาส หรือจะมีเกียรติก็ได้ ในการเผชิญหน้ากับมอร์ดูโกรฟของแท้ สิ่งเหล่านี้เป็นวัตถุโบราณหายากและประหลาด หลังจากการเฉียดใกล้อันน่าสยดสยองครั้งนั้น รูทีนได้ค้นคว้าอย่างหนักเกี่ยวกับต้นกำเนิดและการใช้งานของมัน ซึ่งกล่าวโดยสรุปว่า เพราะในศาสตร์แห่งเวทมนต์กฎเกณฑ์มันเลื่อนไหลราวกับลิ้นปีศาจ กลบเหล่านี้สามารถได้มาด้วยเงื่อนไขเดียวเท่านั้น คือความตายจำนวนมหาศาล พิธีกรรมในการอัญเชิญมันมาสู่มิตินี้ แท้จริงแล้วไม่ได้ซับซ้อน หรือชวนพิศวงอะไรเลย มือสมัครเล่นส่วนใหญ่ก็สามารถทำตามขั้นตอนเหล่านั้นได้ แต่สิ่งที่มือสมัครเล่นขาดไป คือวัตถุดิบสำคัญที่สุด เพื่อให้โกลบปรากฏในช่วงสุดท้ายของพิธี จำเป็นต้องมีการอุทิศ และการทำลายล้างร่างผู้คนหลายพันชีวิต ที่ถูกฆ่าโดยไร้จุดประสงค์อื่นใด สิ่งเช่นนี้แน่นอนว่าไม่อาจซื้อได้จากร้านขายยาแถวบ้าน เครมแตกต่างจากคนทั่วไป มีคุณสมบัตินั้นพร้อมอยู่แล้ว เหตุผลที่การได้มาซึ่งโกลบเช่นนี้ต้องแลกมาด้วยราคาสูงลิบก็ชัดเจนอยู่ในตัวเอง ความสามารถในการย้ายสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาลออกไปไกลนับพันล้านไมล์จากจุดเดิมสามารถเปลี่ยนความพ่ายแพ้อย่างแน่นอนให้กลายเป็นชัยชนะที่ได้รับการสรรเสริญได้ในพริบตา หากวิธีการเช่นนี้เปิดให้ใครก็ตามใช้ได้ ความสัมพันธ์อันเหมาะสมระหว่างความแข็งแกร่งและความอ่อนแอในความขัดแย้งที่เราเรียกว่าการมีชีวิตอยู่ย่อมถูกบิดเบือนสิ้นเชิง ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ให้กำเนิดเวทมนต์หากคุณเชื่อว่ามีบุคคลเช่นนั้นย่อมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งและรูทีนก็เชื่อ ดังนั้นจึงมีเพียงคนจำนวนน้อยยิ่งและล้วนต้องคำสาปเท่านั้นที่เคยเดินทางในมอดูโกรฟและพบว่าตนเองถูกเหวี่ยงไปยังอีกฟากหนึ่งของการดำรงอยู่ เมื่อ Supergirl มาโผล่ในที่ไหนสักแห่งก็ได้มีบางสิ่งกำลังเหยียบ Supergirl และรูทีน Supergirl พยายามฝืนขยับตัว นางแทบควบคุมร่างกายไม่ได้ นางบอกให้รูทีนขยับ บอกว่าจะคว้ารูทีและเคลื่อนย้ายที่อย่างรวดเร็ว นางกำลังสูญเสียการควบคุม กำลังจะรับไม่ไหว และขอโทษ ด้วยเสียงที่แตกสั่น แสงนั่น เมื่อรูทีนถามว่านางบาดเจ็บหรือไม่ คำตอบที่ได้ก็คือดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ตรงหน้าเราเป็นสีเขียว ซึ่งเป็นจุดอ่อนของ Supergirl อย่างรุนแรง หลังจากที่พวก Supergirl เว้นระยะห่างจากอสูรร้ายได้ไม่กี่หลา Supergirl ก็คว้าตัวรูทีนไว้แน่น แล้วก็ออกวิ่ง เธอพยายามฝืนเอ่ยปาก บอกว่าเครมเจ้าเล่ห์ใช้เวทมนต์บังคับให้เธอถูกส่งมายังสถานที่แห่งนี้ และเธอรู้จักมันดี ที่นี่เรียกว่าบาเรนตัน โลกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคราว เพื่อซูเปอร์แมน ญาติของเธอโดยเฉพาะ เป็นกับดักที่สมบูรณ์แบบ ดวงอาทิตย์สีเขียว คริปโตไนท์ และโลกที่เต็มไปด้วยอสูร นางสถบออกมาอย่างขมขื่น ว่ามนุษย์และผู้คนมากมายเพียงใดที่เกลียดชังคาว เมื่อวิ่งต่อไปอีกพักใหญ่ แต่ทุกย่างก้าวของ Supergirl กลับหนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุด นางก็ไม่อาจยกเท้าสลับได้อีก ความเร็วลดลง จนแทบไม่ต่างจากการคลานของทารก เธอยังคงพยายามปลอบใจ บอกว่าไม่ต้องกังวล หากดวงอาทิตย์ลับฟ้าเมื่อไหร่ เราก็จะบินหนีไปได้ ขอแค่ประคองตัวให้อยู่รอดจนถึงตอนนั้น ไม่นาน รูทีนก็จำเป็นต้องรับน้ำหนักของเธอพาดบ่าไว้ รูทีนถามว่านี่คือสิ่งที่ซูเปอร์แมนเคยทำหรือไม่ อดทนรอให้ผ่านไปเฉยๆ เธอหัวเราะแผ่วเบาและส่ายหน้า บอกว่าคาวเคยพยายามแต่ไม่สำเร็จ เขาเกือบตายก่อนที่ Justice League จะมาช่วยไว้ได้ เขาเคยบอกว่านั่นคือประสบการณ์ที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต และเป็นครั้งที่เข้าใกล้ความตายที่สุด แม้จะผ่าน Doomsday มาแล้วก็ตาม รูทีนมองดวงอาทิตย์ที่เคลื่อนตัวเชื่องช้า และคำนวณอย่างหยาบๆ ดูเหมือนเราจะมีเวลาราวสิบชั่วโมง ก่อนพระอาทิตย์จะตก จึงถามว่าวันนั้นซูเปอร์แมนทนอยู่ได้นานแค่ไหน คำตอบคือราว สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น เมื่อได้ยินเช่นนั้น รูทีนก็สถบออกมาอย่างลืมตัว Supergirl กลับยิ้มบางๆ ชมว่ารูทีนใช้คำสถบได้ถูกจังหวะ และบอกอย่างติดตลกว่าอย่าไปบอกข่าวว่าเป็นเธอสอนให้ ไม่อย่างนั้นเขาคงทำหน้าตัดสินใครบางคนอีก ไม่นานนัก เธอก็ยอมรับว่าขาไปต่อไม่ไหวแล้ว พวก Supergirl จึงหยุดตรงนั้น โครงสร้างของโลกใบนี้เรียบง่าย แต่แยบยลอย่างโหดร้าย เนินเขาแห้งแล้งเรียงตัวเป็นวงล้อมรอบหุบเขา ซึ่งมีทะเลสาบน้ำจืดอยู่ตรงกลาง สัญชาตญาณแรกของรูทีนคืออยากพานางลงไปยังแหล่งน้ำ หวังว่าน้ำและพืชพันธุ์จะช่วยฟื้นฟูสุขภาพที่กำลังร่วยโรยอย่างรวดเร็วของ Supergirl ได้ แต่รูทีนก็ถูกท้วงในทันที เธออธิบายอย่างมีสติว่าพืชพันธุ์เดียวกันนั้นเองที่ล่อเหล่าอสูรให้มารวมตัวกัน ความอุดมสมบูรณ์ตรงกลางหุบเขานั้นเป็นเพียงกับดัก เธอจะอยู่รอดได้นานกว่าหากขาดน้ำ อยู่ตามขอบและรับมือกับอสูรที่หลงมาเป็นครั้งคราว ดีกว่าลงไปกลางฝูงและถูกฉีกเป็นชิ้นๆ มันยากลำบาก แต่การอดทนย่อมดีกว่าความตาย พวก Supergirl จึงถอยห่างจากอันตราย จนกระทั่ง Supergirl ไม่อาจไปต่อได้อีก และที่นั่นเอง พวก Supergirl พบที่พักพิงแล้ว กลุ่มโขดหินเล็กๆ ที่จะใช้เป็นที่มั่นจนกว่าพระอาทิตย์จะลับฟ้า และพวกเธอจะหลบหนีไปได้ ภายใต้แสงสีเขียวของดวงอาทิตย์ที่แทงใส่นางราวกับเข็มพิษนับพัน Supergirl เอนกายลงพัก รูทีนชักดาบออกมา และพวกเธอก็รอ รอให้เหล่าอสูรมาเยือน ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าผ่านไป บางคราว Supergirl ก็จะกระตุกเกร็ง ส่งเสียงร้องด้วยความทรมาน ก่อนจะเอ่ยคำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับความเจ็บปวดนั้นเป็นความผิดของเธอเอง บางครั้งเธอก็อยู่นิ่ง ส่งเสียงสะอื้นแผ่วเบา และในบางช่วง ช่วงที่ดีที่สุด เธอจะถอยหนีเข้าไปสู่ความสงบของการหมดสติ นอนเงียบอยู่บนโขดหิน ราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ ในห้วงเวลาอันเปราะบางเช่นนั้นเอง ผืนดินก็สั่นสะเทือนเบาๆ และการรอคอยก็สิ้นสุดลง อสูรไดโนเสาร์ปรากฏตัวขึ้น รูทีนตะโกนใส่อสูรร้ายให้มันหยุดอยู่ตรงนั้น บอกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของมัน พร้อมทั้งชูดาบขึ้นประกาศคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของอาวุธเล่มนี้ ว่ามันจะฟันลึกและไร้ความปราณีเพียงใด หากมันเลือกจะลิ้มรสความเย็นของเหล็กที่แหวกเข้าไปในท้องของมันเอง เสียงคำรามของมันดังกึกก้อง หนักแน่นและน่าสะพรึงกลัว รูทีนยอมรับว่ามันน่าประทับใจ และใช่ เธอกลัว มันควรภูมิใจกับสิ่งนั้นได้ แต่ถึงกระนั้น รูทีนก็ไม่ใช่ผู้ที่จะยอมให้ความกลัว ตรึงการกระทำของตนเอง ตรงกันข้าม การที่มันพยายามทำให้รูทีนหวาดผวา กลับยิ่งทำให้ความมุ่งมั่นของรูทีนแน่นแฟ้นมากขึ้น และรูทีก็ขอภูมิใจกับสิ่งนั้นเช่นกัน มันพุ่งเข้ามากัด แต่พลาด ซึ่งอีกครั้งก็ยังพลาด อสูรนั้นไม่ได้รวดเร็วหรือฉลาดนัก มันตัวใหญ่เทอะทะ และการโจมตีของมันก็ซุ่มซ่ามอย่างน่าประหลาด รูทีไม่ได้เล่าเรื่องนี้เพื่อยกตนเป็นวีรสตรีผู้สมควรได้รับขบวนแห่กลางเมือง มิใช่การกลับมาเกิดของวีรชนในตำนานใดๆ รูทีนไม่ใช่นักรบช่ำศึกที่ฟาร์มหิน รูทีนเคยฆ่าหมูดื้อดึงมาบ้าง แต่ดังที่ผู้คนมักกล่าวกัน การฆ่าหมูย่อมสอนเราได้เพียงเท่านั้น และถึงอสูรตัวนี้จะมีข้อด้อยมากมาย มันก็ยังดุร้ายและมุ่งมั่น หากรูทีนไม่รวบรวมสติ และไม่ค้นพบสัญชาตญาณเอาตัวรอด มันคงฆ่ารูทีน และหลังจากนั้นก็ฆ่า Supergirl ผู้ช่วยชีวิตโลกมานับไม่ถ้วน ดังนั้นขอได้โปรดยกโทษให้รูทีนสักเล็กน้อย หากจะกล่าวถึงความพ่ายแพ้ของมัน ด้วยความโอ้อวดอยู่บ้าง ดาบของรูทีนแทงเข้าไปที่ลำคอ และมันก็ล้มลง รูทีนบอก Supergirl ว่าเสร็จแล้ว ไม่ต้องกังวล เราไปได้อีกไม่ไกลแล้ว ตลอดเวลานั้น รูทีนโชคดีที่ร่างกายของเธอไม่ได้ถูกออกแบบมาให้พ่ายแพ้ต่อสภาพแวดล้อมเช่นเดียวกับนาง จึงยังมีแรงมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้น การต่อสู้และการสังหารครั้งแรกบนดาวต่างถิ่น ก็รีดพลังของรูทีนไปไม่น้อย เปลือกตาหนักอึ้ง และรูทีนก็หลับไป เพียงชั่วคราว เสียงร้องแหลมก้องดังขึ้นอีก รูทีนสะดุ้งตื่น เรียกชื่อ Supergirl ด้วยความตระหนก เพราะเมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอได้เห็นฝูงไดโนเสาร์มีปีกกำลังกัดกินอสูรตัวที่รูทีนจัดการไป พร้อมปีกโฉบลงมาจะงอยปากหน้าขยะแขยง กระพือเปิดปิด ราวกับจะกลืนกินพวกเธอณที่ตรงนั้น รูทีนพุ่งคว้าดาบ แต่ด้วยความเสื่อสยอง นิ้วมือกลับจับมันไม่ได้ถนัด ด้ามดาบซุ่มไปด้วยเลือดจากการต่อสู้ก่อนหน้า ลื่นราวผ้าไหม ในขณะที่รูทีนกำลังสิ้นหวัง แสงเลเซอร์ก็พุ่งผ่านอากาศ อสูรมีปีกกรีดร้องก่อนจะร่วงลง ในเวลานั้น รูทีนยอมรับว่ารูทีนยังไร้เดียงสา ประสบการณ์กับเลือด และคมดาบของรูทีนยังไม่เบ่งบาน และแล้ว Supergirl ก็ลืมตาขึ้น และเอ่ยประโยคด้วยเสียงอ่อนแรง พูดถึงนก พูดถึงเครื่องบิน และพูดถึงตัวนางเอง ก่อนที่จะสลบไปอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์ก่อนหน้านั้น ทุกอย่างเงียบสงบลงชั่วคราว อย่างน้อยก็ในแง่ที่ไม่มีอสูรตัวใด พยายามเข้ามาฉีกกระชากพวกเธออีก รูทีนใช้เวลาทั้งหมดไปกับการดูแล Supergirl ที่บาดเจ็บสาหัส เธอหลับอย่างกระสับกระส่าย ร่างกายถูกความเจ็บปวดทรมาน จนแม้ในยามฝันก็ยังสั่นไหว รูทีนเองก็เรียนรู้ความผิดพลาดก่อนหน้า จึงเฝ้ายามอย่างระมัดระวัง อาวุธอยู่ใกล้มือและพร้อมใช้งานตลอด เธอไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเผลอหลับอีก และเก็บความฝันของตนไว้สำหรับวันอื่น Supergirl ฟื้นขึ้นมาพร้อมอาการไออย่างหนัก และร้องขอน้ำ เธอเพ้อถึงทะเลสาบ และเชื่อว่าหากไม่ได้ดื่มน้ำ เธอกำลังจะตาย รูทีนพยายามห้ามอย่างเด็ดขาด เตือนว่าเส้นทางไปยังทะเลสาบเต็มไปด้วยอันตราย และอาจเป็นกับดัก หากไปที่นั่น Supergirl จะต้องตายแน่นอน แม้ Supergirl จะดื้อรั้น พยายามลุกขึ้น และใช้ถ้อยคำรุนแรงข่มขู่ด้วยพลังอันมหาศาลที่เธอเคยมี รูทีนก็ยังยืนยันขวางทางไว้ เธอยอมรับแม้กระทั่งหากว่าการขวางนั้นจะต้องแลกด้วยชีวิตของตนเอง เธอก็จะยอม พร้อมชูดาบขึ้นมา เพราะหาก Supergirl จะต้องตาย การตายของเธอเองก็ไม่ควรมีค่าน้อยไปกว่านั้น รูทีนตระหนักดีว่าการกระทำของตนอาจทำให้คุณสับสนหรือไม่พอใจ ทุกคนย่อมรู้ว่าเธอทุ่มเทชีวิตทั้งหมดให้กับการล้างแค้น เครมแห่งเนินเหลือง ชายผู้ฆ่าพ่อของเธออย่างไร้ความเมตตา และสมควรได้รับจุดจบ ไม่ต่างจากสิ่งที่เขากระทำ แต่ถึงอย่างนั้น เธอกลับเลือกเสี่ยงทั้งชีวิต และเป้าหมายแห่งการแก้แค้น เพียงเพื่อยื้อชีวิตของหญิงสาวคนหนึ่งเอาไว้ โดยที่เธอก็ไม่อาจอธิบายเหตุผลได้อย่างชัดเจน นอกจากยอมรับว่าตนยังเป็นเด็ก หุนหันพลันแล่น และทำในสิ่งที่หัวใจผลักดัน แม้ผลลัพธ์จะออกมาดี ก็ไม่อาจใช้เป็นข้อแก้ตัวได้ เวลาผ่านไป Supergirl อ่อนแรงลงเรื่อยๆ ความเจ็บปวดก็ยังคงกัดกินเธอ รูทีนได้แต่ปลอบโยน บอกให้เธออดทน รอให้ดวงอาทิตย์ตก พอเมื่อแสงอาทิตย์สีเขียวหมดลง พลังของ Supergirl ก็จะค่อยๆกลับมา แต่ก่อนที่ความหวังนั้นจะเป็นจริง ภัยร้ายก็ปรากฏขึ้น อสูรยักษ์ไดโนเสาร์สีขาว คำรามกึกก้องราวกับจุดจบของทุกสิ่งกำลังมาเยือน ในวินาทีนั้น รูทีนมีเพียงความคิดเดียววนเวียนอยู่ในหัว เธอภาวนาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ขอให้ดวงอาทิตย์ตก ขอให้เวลาขยับไปอีกเพียงเล็กน้อย ขอเพียงเสี้ยววินาทีที่พลังของ Supergirl จะกลับคืนมา แต่คำอธิษฐานดูเหมือนจะสูญเปล่า ดวงอาทิตย์ยังคงค้างอยู่เหนือขอบฟ้า ความตายใกล้เข้ามาทุกขณะ รูทีนตระหนักในเวลานั้นว่าเทพเจ้าที่อยู่แสนไกลอาจเป็นเพียงที่พึ่งทางใจยามสิ้นหวัง แต่เมื่อปีศาจอยู่ตรงหน้า สิ่งเดียวที่พึ่งพาได้จริง คือเจตจำนงอันแข็งแกร่งของตัวตนตรงหน้าเราเอง และแล้วเมื่อเวลาผ่านไปอีกเกือบชั่วโมง ดวงอาทิตย์ก็ยอมรับขอบฟ้าในที่สุด พลังของ Supergirl กลับคืนมา เธอต่อยด้วยความดุดัน ทำลายสัตว์ร้ายตรงหน้าได้สำเร็จ ทั้งสองผ่านพ้นวันอันโหดร้าย และก้าวเข้าสู่ค่ำคืนอีกครั้ง ซึ่งก็คงเป็นสิ่งเดียวที่ทุกคนทำได้ นั่นคือเอาชีวิตรอดจากวันนี้ไปถึงวันพรุ่งนี้ และรูทีก็ยังคงรู้สึกขอบคุณที่ได้มีชีวิตรอด ผ่านการเดินทางอันป่าเถื่อน และโหดร้ายนั้นมาอีกครั้งหนึ่ง จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ Supergirl Woman of Tomorrow part ที่ ห้า นะครับผม เป็น part ที่ผมรู้สึกว่าสนุกมากๆนะ แล้วก็รูทีนแทบจะแบบแบกทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับผมเสาร์นี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย จูจุ๊บ